จ้าหน้าที่ตำรวจ พี ซี ที จากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ไปออกปฏิบัติการครับ
อืม
ตรวจค้น สอง จุดในพื้นที่ของกรุงเทพและก็นนทบุรีคือก่อนหน้านี้ไปที่โคราชอันนั้นก็จับได้เหมือนกันแต่คราวนี้มาที่กรุงเทพและก็อีก
ครับ
สอง จังหวัดที่ว่าเนี่ยนะครับก็รวบฝ่ายการตลาดของเว็บพนันสายเปย์หกเก้านะครับครั้งนี้ยึดของกลางและก็ทรัพย์สินได้กว่า สิบห้า ล้านบาทและก็มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า
อืม
ห้าสิบ ล้านบาทและก็ที่สำคัญครับคุณสถานุคุณผู้ชม
ครับ อืม
บอกว่ามีข้าราชการระดับสูง
อืม
ให้การสนับสนุนเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บนี้อยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะมีการออกหมายจับแล้วในเรื่องนี้นะครับนี่ก็คุณผู้ชมเห็นภาพในเวลานี้ก็เป็นภาพของกำลังเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจค้นจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาในพื้นที่กรุงเทพนะครับก็สองจุดและก็นนทบุรีอีกหนึ่งจุดก็เป็นผลการปฏิบัติงานสามารถที่จะตรวจค้นจับกุมก็คือการตลาดเว็บพนันของสายเปย์หกเก้าครับก็คือนายศิวพงศ์ครับพร้อมพวกรวมหกรายชายสี่คนหญิงสองคนของกลางที่ได้มาครั้งนี้ก็มีคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคารรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์หรูอีกหลายคันรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ
สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทและมีผู้เสียหายกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน รายมีเงินหมุนเวียนกว่า ห้าสิบ ล้านบาทก็มีการแจ้งข้อหาแล้วนะครับในการกระทำความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่รับการอนุญาตจากเจ้าพนักงานนั่นเองนะครับ
อืมครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของพนันออนไลน์สำหรับเคสนี้นะครับเห็นบอกว่าเวลาเข้าเว็บไซต์เนี่ยมีให้เล่นหมดเลยมีทั้งสล็อตอ่ามียิงปลาเกมไพ่บาคาร่าไฮโลป๊อกเด้งเสือมังกรมีคาสิโนไลฟ์มีหวยมีพนันกีฬา
ทุกอย่างเลย ครับ ครับ
แล้วก็มีอะไรอย่างๆมากมายอืม
ค่ายเกมพนันหลายค่ายด้วยแหละเอสเอ
อืมครับ
เกมเซ็กซี่บาคารัสเนี่ยนะครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับ
โอ้นี่ดัง อืม บาคาร่าอืมครับ
อ่าเป็นบาคาร่านะครับก็ถือว่ามีข้าราชการระดับสูงนะอันนี้เป็นข้อมูลที่บอกว่าเป็นนายทุนเบื้องหลังให้กรณีนี้ก็มีการรายงานให้ท่านผบ.ตร.ได้รับทราบแล้วนะครับแล้วก็มีการดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ควบคุมสั่งการและก็กลุ่มฟอกเงินของเว็บนี้อย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นข้าราชการระดับสูงแค่ไหนก็ตามคาดว่าจะสามารถที่จะออกหมายจับได้ในเร็ววันนี้อันนี้ใช่ที่คุณชูวิทย์บอกไหมว่าการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดชื่อข้าราชการระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันออนไลน์
อืม คิดว่าน่าจะไม่ใช่เคสนี้
อืม
อืมคิดว่าเคสนี้เนี่ยดูเงินหมุนเวียนเนี่ยคุณชูวิทย์ตั้งไว้ตัวของ S เขาเนี่ยคือ ห้าพัน
ครับ
แต่นี้เนี่ยห้าสิบ เอส เอ็ม อี หรือเปล่าไม่รู้
อ่า
เพราะนั้น S ใช่ไหมอ่าครับอ่าเดี๋ยวตามต่อนะครับ
ใช่ครับใช่ครับไซส์เล็กนะครับ